เซอิน ซี ศูนย์ แจกฟรี ยี่สิบ วัน auto มังกรชั้น สิบ ทำยังไงไปดูกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Seven Knights Re:BIRTH กันด้วยนะขอรับ ครับผมกลับมาคอนเทนต์สายฟรีอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำหอไปเยอะแล้วเนี่ย เรามาดันบ้างนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเซอิน ซี ศูนย์ นะครับ ที่ทุกคนน่าจะได้กันแล้วนะครับ แจกฟรี ยี่สิบ วัน โดยเซอินของผมเนี่ย ผมก็จะใส่เป็นเซตคิปกติเลย ยังไม่ได้อัพ skill นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอัพ skill อัพดาวให้ดูนะครับ แล้วก็ ซี ศูนย์ ให้ดู ต่อต่อไปเป็นอีวานครับ อีวานก็ดาวหกแล้วนะครับ ส่วนเซตก็เป็นเซตโล่นะครับ ไม่ได้ใส่เซตบล็อก เพราะว่ามันแย่งกันเซตบล็อก <laughs> หาให้ไม่ทันนะฮะ แล้วก็ skill ก็อัพหมดนะครับผม ตัวต่อไปเป็น ยู อี ครับ ยู อี นี่เอามากันเผาไหม้แล้วก็ชุบชีวิต ถ้าใครอัพดาวเนี่ย อัพ C เนี่ย ยู อี เวลา heal มันจะเพิ่ม damage กายภาพด้วยนะครับ ต่อไปครับบิสกิตครับบิสกิตเอามา buff จุดอ่อนนะ แล้วก็จะมีตีบอสแรงขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จุดอ่อนก็จะได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ถ้าใครไม่มีนะครับ ผมเชียร์ให้ไปเปิดหาในกระดานหมากรุก ถ้าใครไม่มีจริงๆ ก็ลีน่าแทนได้แต่เชียร์เป็น สอง ดาวนะครับ เพราะจะเพิ่ม crit dam สำหรับ skill นะครับ ควรเรียกอัพ skill ในก่อน แต่ที่จริงมันสุ่มอะนะ passive ครับ passive ก็คือมันจะเปลี่ยนจาก crit rate สามสิบห้า มาเป็น สี่สิบสอง ทำให้ stat ของเราปั้นง่ายยิ่งขึ้น แต่ว่าไม่ได้แรงขึ้นนะ แล้วก็จะเพิ่มป้องกันเวทด้วย แล้วก็จะเซอินเราก็จะยืนได้นานขึ้นนะครับ skill นี้ก็เชียร์อยู่นะฮะ ที่จริงมันน่าอัพทุก skill เลย ต่อมาครับ skill สับครับ skill นี้ก็เชียร์ให้เป็นอันดับแรกเนาะ ถ้าได้จะดีมากนะครับ skill นี้จะสับแรงขึ้นนะครับ จากเดิม ห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็น หกร้อยเก้าสิบ เพิ่มมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งบอกว่าแรงมากๆ ในเรื่องปลดดาวอัพ C นะครับ ซี สอง จะเพิ่มปริมาณความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ debuff stack ได้ สี่ ครั้ง ซึ่งหมายความว่าถ้ารวมกันก็จะเป็น แปดสิบ นะฮะ ต้องบอกว่าแรงมากๆ ใครที่มี ซี สอง ก็อัพเลยครับ ครับ อันนี้เป็น preset team นะครับ อีวานเอามายกโล่ ป้องกันสถานะผิดปกติ ลาเชล เอามาเพิ่มอัตราจุดอ่อน แล้วก็ skill ลดการป้องกันด้วย เซอินเอามาเป็น damage นะครับ ยูอิเอามา heal การเผาไหม้ บิสกิตเอามาเพิ่มอัตราจุดอ่อน แล้วก็ตีบอสแรงขึ้น ถ้าใครไม่มีบิสกิต เอาวานิซ่ามาเพื่อลดป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้ปั้นวานิซ่าหรือไม่มีก็เอาเอสนะครับ แต่เอสจะลดพลังป้องกันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วานิซ่าก็จะดีกว่านะครับ ตรงนี้มาดูการเรียง skill ผมจะให้เซอินซับก่อน เปิดด้วย buff บิสกิต แล้วก็ต่อด้วย skill ลาเชล แล้วก็มันก็จะวนสับมาบิสกิตอีกทีเนาะ แล้วก็จะ heal ของยูอิก็อีวาน ยกโล่ ตามด้วย skill ข้างล่างลาเชล ก็ประมาณนี้ครับ เปิดมาครับ เซอินผมก็จะสับไปก่อนนะครับ สับอยู่ที่ประมาณ หมื่นเอ็ด นะฮะ <laughs> ก็เบามากๆนะครับ แล้วก็เป็นบิสกิตครับ เพิ่มอัตราจุดอ่อนมา เพิ่มตีบอสแรงด้วย จากนั้นก็ตามผมจะตามด้วย skill ลาเชลนะครับ ตามที่ เราเรียงมาเลย เพราะว่า skill ของลาเชลจะลดป้องกันด้วยครับ skill นี้ก็จะทำให้เซอินสับแรงขึ้นนะครับ เราไปดูกันเลย ว่าถ้าติดจุดอ่อนจะประมาณเท่าไหร่ เซอินสับครับ ดึงนะฮะสามหมื่นสี่นะครับ ถ้าใครที่ตีได้ประมาณเนี้ยก็ผ่านได้นะครับ แต่อาจจะมีตายนะครับ เพราะว่า turn มันนานหน่อยแล้ว บางของเนี่ยผมชอบสลับไปสลับมานะครับ เพราะว่าตัวผมเยอะมากแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับ ของผมเลยน้อยผมก็เลยต้องสลับไปสลับมาเนาะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสองรอบนะครับ รอบที่สองผมจะใส่อีกเซตหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ฟาร์มไฮด้าได้แล้ว ผมก็จะใส่เซตไฮด้าให้ดูนะครับ แล้วก็จะอัพ skill เพิ่มดาวให้ดูนะครับว่าเซอินเราจะแรงขึ้นไหมสำหรับใครที่ไม่มีเซตไฮด้าไม่ต้องกังวลนะครับ ผมเล่นให้ดูแล้วว่ามันผ่านได้เนาะ บางทีอ่ะมันไม่ได้อาจผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่าเราอ่ะเล่นเอาถึงชั้นสิบ เพราะว่าเราไปเอา skill อัพ skill มาก่อนนะครับ เนาะก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นนะครับ เพื่อเอามาอัพเนี่ยตัว damage ของเรานะครับผม บางทีก็ติด สองหมื่นแปดพัน บ้างนะครับ ก็เรียง skill ประมาณนี้เลยนะครับ ใคร ที่ มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม นี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ดูเซอินสับมังกรไปชิวๆ แต่ว่ามันก็จะสับนานหน่อยเพราะว่ามังกรมันค่อนข้างถึกนะครับ แล้ว damage แรงสุดเราเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น เนาะ แต่ว่ามันผ่านได้นะครับทุกคน เราไม่ต้องห่วงเรื่องตายเลย เพราะว่าเรามียูอินะครับ ซึ่ง ชุบชีวิตสองคนนะครับ ตรงนี้ยูอิก็ฮิวไปครับ ตรงนี้ลาเชล ลาเชลเราตายไม่เป็นไรครับ เพราะว่าลาเชลเรามีตายเกิดเนาะ มันก็เลย ฟินๆหน่อยนะฮะ ตายแล้วเกิดหงเพลิง อีวานก็โล่ไปครับ ตอนนี้ปัญหาผม ผมก็ค่อนข้างมีปัญหาตรงที่ว่าผมอ่ะปั้นตัวมาเยอะมากไป เพราะว่าผมปั้นตัวแบบเยอะ แต่ว่าของมันดึงกันใช้เยอะมาก ช่วงนี้ผมก็มาฟาร์มนะฮะ ก็เริ่มมาฟาร์มของ แต่ว่าไฮด้าเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่า ผมก็ไปกดฟาร์มไว้เพื่อที่จะมาเอาเซตไฮด้ามาให้ทุกคนดูเป็นสองคลิปนะ ผมอยากให้ได้ดูเป็นสองคลิปเลย แต่ตรงนี้มังกรก็ใกล้แตกแล้วครับ ไม่ใช่สองคลิปพูดผิด อ่า เป็นสองรอบเลยนะครับ ก็ตีไปนะฮะ ถ้าบนโลอย่างนี้ก็จะมีแตกบ้างครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครที่ไม่เจาะรูนะครับ ผมควรให้ไปเจาะรู มีหลายๆคนถามผมมาเยอะมากว่าพี่ครับต้องเจาะรูหมดไหมครับ คือน้องๆเจาะรูครับ เจาะรูนะฮะ ถ้าคุณ damage ไม่เปี้ยงป้างเจาะรูครับ แล้วยิ่งเป็นมังกรเนี่ยมันหลาย turn เนี่ยควรเจาะรู โอเค จบแล้วนะครับผม ผมไปฟาร์มเซตไฮด้ามาแล้วแต่ว่า stat มันยังไม่ดีครับ มันจะมีไอตัวหนึ่งครับที่ผมไม่ได้ใช้เลย คุณดูสิ เนี่ย ป้องกันความเร็วต้านทานอะไรเนี่ยไม่ได้ใช้สักอันเลยนะครับ แต่ว่าก็พอที่จะเล่นได้แล้วนะครับ stat อยู่ประมาณนี้ครับ อัตราคิ หกสิบห้า ความเสียหายคิ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งผมหมายความว่าผมคิร้อยแล้ว ผมต้องการสับตอนนี้ไม่ต้องการ passive แล้ว โอ้โห passive ตอนนี้คิผมล้นแล้วนะครับ เพราะว่าอันเดิมมันได้ สามสิบห้า เนาะ ก็เพิ่มคิมาเป็น สี่สิบเอ็ด นะครับ แต่อยากได้สับมากกว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปอัพดาวต่อเลย ผมจะอัพดาวให้เป็น ซี หนึ่ง นะครับ โอเค ซี หนึ่ง ก็เพิ่มโจมตีทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับ เซตเหมือนเดิมเลยครับ อ่ะ เซอินสับ หมื่นหกพัน หุย แรงขึ้นมา สี่พัน นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนมันติดจุดอ่อนเลยแล้วกัน ก็ถ้าใครอยากติดจุดอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไปทำเซอินจุดอ่อน ยี่สิบสี่ นะฮะ ถ้าบวกกับ อ่ะ เพิ่มมา ยี่สิบสี่ ถ้าบวกกับ skill บิสกิตแล้วก็ลาเชลแล้วนะครับ ก็จะติดจุดอ่อน เดี๋ยวไปดูครับ เซอิน เซอิน ยังยังยัง ยังยัง เซอินซับ อ่า เซอินซับ สามหมื่น ไม่ติดจุดอ่อน เดี๋ยวนะ โอ้โห ผมอัตราจุดอ่อน แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ แปดสิบสี่ ไม่ติดจุดอ่อนไม่เป็นไรครับ เอ้ย แต่ไม่ติดจุดอ่อนเท่ากับติดจุดอ่อนเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้ติดจุดอ่อน สามสิบสี่ นะครับ ไอที่ใส่เซตคริ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูติดจุดอ่อนแล้วกันว่ามันจะเท่าไหร่ นี่ก็วนเหมือนเดิมเลยครับ สบนเหมือนเดิมเลยเนาะ อ่า ดีไป เซอินสับครับ ปึ้ง ห้าหมื่น อู้
Wow.
แรง แรงขึ้นครับ ถ้าผมลงเมื่อกี้ผมลงได้สับนะ ผมน่าจะไป หกหมื่น เจ็ดหมื่น ได้เลยนะครับ อืม เพราะว่าคิผมมาทำได้ หกสิบห้า แล้วมันพอดีแล้วนะครับ มันไม่ต้องอัพ passive แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็อย่างน้อยเพิ่มป้องกันให้เซอินไม่แตกนะครับ มันจะได้ป้องกันเวทด้วยเนาะ เพิ่มมาเท่าไหร่ สี่เปอร์เซ็นต์ มั้ง <laughs> หรือเปล่า น่าจะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ป้องกันเวท แต่ถ้าได้สับนะ น่าจะ คลิปน่าจะสวยกว่านี้ น่าจะ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครมี ซี สอง เนี่ย แล้ว buff ที่มันอยู่ตรงหัวของมังกรเนี่ย สี่ อันเนี่ย เพิ่ม damage มาอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคน ก็จะผ่านง่ายขึ้น มันก็จะจบเร็วขึ้นนะครับ มันก็ใช้เวลาไม่นานเนาะ ทีมนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราคิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะฟาร์มเร็วขึ้น โห ถ้า ถ้ามี ซี สอง แล้วปลดได้ แล้วปลดได้ เขาเรียกอะไรนะ แล้วปลดได้ skill สับ คลิปจะสวยเลย แต่ไม่เป็นไร อันนี้เอามาคลิปดาดที่ทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับ สายฟรี สายฟรีที่ทำได้นะฮะ ใครที่ไม่มีเซตไฮด้าเนี่ยก็ใส่เซตคีไปก่อนนะครับ หรือว่า เออ ยังฟาร์มไฮด้าสิบไม่ได้เนี่ยก็ฟาร์มเก้าไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคผ่านแล้วนะครับ ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ